วันนี้แม่ลูกจะมากิน
วันนี้อาอุจะกินไก่ทอด
ไก่ทอด ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ส้มตำปลาร้าเผ็ดเผ็ด
ส้มอำอาเห็ดเผ็ด
โอ้ยโอ้ยน้ำปลาแดกหก ผมจีน มาจ้ามาจ้า
มาจากอาจา
ตอนนี้อร่อยมาก
เรียอ่ะ
อ่าน้องสิงห์กินโชว์เพื่อนๆสิ อืม เอาข้าวเหนียวใส่ด้วยลูกอืม อร่อยแซ่บของแม่อร่อยแซ่บของน้องสิงห์ก็ไก่กรอบ
แต่ยายจะไปหา
โอ้ยสิ่งเลยแซ่บ
แจกขนม ยายที่ก็ให้ได้น่ากินอยู่อร่อยอยู่เราก็มาใส่ ใส่ข้าวโพดแบบสีสันมันน่ากินเลยแหละ
แซ่บมากครับ
เออน่ากินเขาทำขายก็อย่างนี้แหละ
จะมาครับ
เราสองคนขอตัวไปกิน
ผมคุณว่ากิน
ข้าวก่อนนะครับ
เข้ากันแล้วครับ
บ๊ายบายครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวครับเพื่อนๆ